หญ้าเนเปีย
สวัสดีครับ วันนี้
แอฟริกา
นำเสนอหญ้า
อากาศอบอุ่น
เนเปียนะครับเชิญชมได้เลย
เก็บเกี่ยว 5-7 ปี กรมปศุสัตว์
นี่คือหญ้าเนเปียสูงมากนะ
สูง 2-6 เมตร
สูงกว่าหญ้าหวานอิสราเอล คือหญ้าเนเปียมันสูงต้นมัน
15-20 ข้อ
แต่มันไม่ค่อยล้มนะ
รากฝอย
มีคุณค่าทางอาหาร
ใบเดี่ยว ยาว 70-100 เซนติเมตร
สัตว์ ไม่ว่าจะเป็นวัวแพะ สัตว์สองเท้าก็ได้
โคเนื้อโคนม
สองตีน เช่น
กระบือ กินสดหมัก
ไก่ เป็ด
ทำชีวมวลสำหรับผลิตไฟฟ้า
มีโปรตีนประมาณ
ผลิตกระดาษ
30
ทำ
ลงมาถึง 27 ประมาณนั้นนะครับ
เชื้อเพลิงสำหรับหุงข้าว มีประโยชน์สูง
โปรตีนสูง สามารถเลี้ยงไก่
กว่าหญ้า
สบายๆนะครับ เอามาบดมาหั่นให้ละเอียด
ทุกสายพันธุ์
แล้วก็นำ
คาร์โบไฮเดรต
ไปหมักก็ได้
34 กรัม
แปรรูปเป็นหมัก นะครับโปรตีนสูง
ความชื้น 8 กรัม
30% สามารถเลี้ยงไก่เลี้ยงวัว
เป็นขี้เถ้า 11 กรัม
เลี้ยงแพะ ได้ตลอดทั้งปีทั้งชาติ <laughs> นี่คือหญ้าเนเปียนะครับ
กาก 37 กรัมแคลเซียม
อยู่ริมถนนทุ่งจำปาแหละ ผมทำคลิปอยู่แถวนี้
274 มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส
ไม่ต้องไปไกลๆก็ได้นะครับ
239 มิลลิกรัมเหล็ก
ใครชอบคลิปแบบนี้
12 มิลลิกรัม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ด้วย
ชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วย ขอบคุณมากครับ
บ้านนนแพงนะ
Bye bye.
นี่บ้านผู้คน
See you again later. Thank you so much.
โอเคครับ สวัสดี